เปิดผลคะแนน Digital SAT รอบแรกสุดความรู้สึกของผู้สอบน้องๆ คนไทยของเราเนี่ยแหละ
เจอข้อแบบนี้ก็แบบอ่ะตอบไม่ได้ข้อนี้ก็คือพลาดไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ฮัลโหล
ฮัลโหลวันนี้พี่มินพี่มิวแห่ง InterBoosters มาในหัวข้ออะไรคะ
จะมาเปิดผลคะแนน Digital SAT รอบแรกสุดก็คือ SAT MARCH 2023 เพราะว่าคะแนนมันออกมาแล้ว
แล้วหลายๆคนก็สงสัยว่าเอ้ยคะแนน
แล้ว มีความแตกตื่นเล็กน้อยว่าแบบเฮ้ยขึ้นเยอะลงเยอะ
ขึ้นหรือลง
แต่ว่ารอบเนี้ยดีมากตรงที่ College Board เขามีคะแนนเฉลี่ยของประเทศไทยและทั่วโลกให้เราได้ดูเลย ใครที่ไม่ได้ไปสอบรอบแรกเราไม่มีสถิตินี้หรือน้องสอบแล้วแต่น้องไม่รู้ว่ามันดูได้อะไรเงี้ยก็จะมาให้ดูกัน มันก็ดีนิดนึงตรงที่ว่ามันทำให้เราได้พอเทียบได้นะว่าถ้าเทียบกับคนไทยและเทียบกับคนทั่วโลกคะแนนเราแบบ
อยู่ตรงไหน
เหนือต่ำกว่าค่าเฉลี่ยแค่ไหน แต่อยากจะบอกว่าน้องบอกเตือนไว้ก่อนเลยว่า อย่าชะล่าใจว่าฉันเหนือกว่าค่าเฉลี่ยเยอะ เพราะว่าค่าเฉลี่ยเนี้ยมันจากคนสอบทุกคน บางคนเขาอาจจะอยู่แค่ม.3 แล้วมาสอบ เข้าใจใช่ปะแต่ถ้าน้องอยู่ม.6 มาสอบน้องต้องควรจะเหนือกว่าค่าเฉลี่ยอยู่แล้ว แล้วควรจะเหนือกว่าเยอะ
จริงจริง
ด้วยถ้าอยากจะได้แบบคะแนนดีๆ ที่ติดเนาะ
อ่ะมันผลมันเป็นยังไงคะพี่เมล
มาดูที่คะแนนรวมก่อนนะคะ คะแนนเฉลี่ยรวมของประเทศไทย พี่มิ้นทายไหมพี่มิ้นอยากทายไหม
แอบเหล่เห็นแล้วเมื่อกี้นิดนึง 1,100
เอาเห็นแล้วเหรอเท่าไหร่ 1,103 คะแนน อันนี้ของไทยนะ ก็กลางๆค่อนไปทางต่ำนิดนึง
ไม่ได้ ไม่ได้
แต่ว่าไม่ได้แบบ ไม่ได้ดูแย่มาก
เพราะจริงๆถ้ามันควรจะติดมหาลัยอาจจะต้องแบบ1,200อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
1,200 up up อะไรอย่างเงี้ย จะเริ่ม
1,100ก็ถือว่ากลางๆค่อนไปทางต่ำอย่างที่พี่มิวบอก
แต่ก็อย่างที่บอกว่าอันเนี้ยคือมันรวมทุกคนมคนไม่เคยสอบคนสมัครเล่นๆ อยากจะมาลองครั้งแรกอะไรเงี้ยมันรวมหมดเนาะ
ใช่ มันก็จะฉุดลง
<laughs> แต่ถ้าสมมติของทั่วโลก แต่ไม่รวมอเมริกาเนาะเพราะว่าอเมริกาเขายังไม่ได้สอบ
อ๋อไม่รวมเหรอ
เอาก็อเมริกาเขายังไม่สอบดิจิตอลปีนี้เขายังเป็นแบบ
อ๋อ
paper อยู่
ตายแล้วเราต่ำ <laughs> อยู่ในเกณฑ์ต่ำแล้วเนี่ย
เอเวอเรสของทั่วโลกคือ 1,184
โอ้นึกว่ารวมอเมริกาแล้วก็ตอนแรกก็นึกว่าแบบโอเคเราเทียบกับฝรั่งเราก็ไม่ได้แย่มากอะไรเงี้ย
ไม่รวม 1,184 ก็ถือว่าสูงกว่าไทยเยอะอยู่เหมือนกันนะไปประมาณ 80 คะแนน
โอเคไทยสู้เขา
ไทยสู้สู้ไทยแลนด์ปูนปูน
<laughs> อ่ะ
โอเค แต่ถ้าสมมติว่ามาดูผล
แยกวิชา
แยกวิชากันบ้างดีกว่า ของเลขค่าเฉลี่ยของไทยอยู่ที่ 607 คะแนน
ก็เกิน600มันก็
ก็
โอเค
โอเคมานิดนึง แต่ค่าของทั่วโลกก็ 615 ก็ไม่ได้ต่างมาก
ใกล้ๆกัน
เพราะว่าเด็กไทยเอเชียเนาะมันก็ต้องมีความเก่งเลขอยู่แล้ว
เก่งเลข
แต่อินเดียอาจจะเก่งกว่าเรา จีนอาจจะเก่งกว่าเราทำให้เขาฉุดขึ้นไปเยอะอะไรแบบนี้
เออ
ส่วนคะแนนอังกฤษพี่มิ้นให้ทายว่าคะแนนอังกฤษของคนไทยอยู่ที่เท่าไหร่เฉลี่ย
580
เยอะไปแล้วคะแนนเฉลี่ยนะ 496 496
เหรอ อ๋อเหรอโอเคขอโทษ
แต่ถ้าทั่วโลกอยู่ที่570
ว้าว นี่ไง
อันนี้แอบต่างอันนี้แอบต่างเยอะอยู่ก็
เออ ไม่
แอบแสดงให้เห็นนิดนึง
ปกติแหละว่าคนไทยไม่ได้ภาษาอังกฤษขนาดแล้วส่วนใหญ่เรียนภาคไทยมาก็จะไม่ได้
เก่งอังกฤษขนาดนั้นใช่ไหม ก็จะต่ำกว่านิดนึง
เวล เออ
จะไม่เหมือนเลขที่มีความใกล้เคียงกับทั่วโลกอังกฤษจะต่างอย่างเห็นได้ชัด
เออ ถ้าเมืองนอกเขาก็คงอาจจะแบบเรียนภาษาอังกฤษมาตั้งแต่เด็กอันนี้เราไม่เป็นไรแต่ก็อย่างที่บอกว่าคะแนนนี้มันไม่ได้ตอบอะไรเพราะว่าสุดท้ายน้องจะติดหรือไม่ติดก็
น้องแข่งกับตัวเองน้องไม่ได้ไปแข่งกับค่าเฉลี่ยทั่วโลกแต่แบบอันนี้ให้
ใช่เราแข่งกับตัวเองจริงจริง
ก็ดูให้เทียบนิดนึงเผื่อแบบบางที
เออเผื่อใครอยากจะทำงานแบบ international อะไรอย่างเงี้ยจะได้รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนในโลกใบนี้
เออ โอเคอ่ะอันนี้คือค่าเฉลี่ยที่ College Board เขาบอกมาเนาะ
อืม
ทีนี้มาดูความรู้สึกของผู้สอบน้องๆคนไทยของเราเนี่ยแหละ ที่ไปสอบดิจิตอลมารอบแรกคือหลายคนน่ะเคยสอบแบบ paper มาอยู่แล้วไงแล้วคะแนนออกรอบแรกก็มีความ
อืม
เฮ้ยทำไมมัน
มันจะมีคนที่แบบว่าทั้งขึ้นเป็นร้อย
และลงเป็นร้อย
และลงเป็นลงเยอะก็มี
อ่ะอันนี้พูดถึงทั้งสองวิชารวมกัน
เออ
อันนี้พี่ทำโพลสำรวจเนาะไม่ใช่แค่เด็กที่เรียนกับเรานะแต่เป็นใครก็ได้ที่ไปสอบ
อืม อืม
Digital SAT รอบนี้มา
อืม
ถ้าผลสำรวจอะโดยเฉลี่ยแล้ว SAT Eng ทุกคนจะขึ้น
ขึ้นนิดหนึ่ง
แต่ขึ้นแบบไม่ถึง 50 ขึ้นนิดนึง
อืม
เออ ส่วน SAT Math ก็ขึ้นนิดนึงเหมือนกัน
อืม
คะแนนรวมทั้งสองวิชาแล้ว
ก็ขึ้นนิดนึง
ก็ขึ้นแต่ว่าจะขึ้นเยอะ
ขึ้นเยอะหน่อยเพราะมันนิดนึงกับนิดนึงมันกลายเป็นเยอะไง
ขึ้นอาจจะ เออ
สมมติขึ้นอันหนึ่ง40
อันนึง 20หรืออะไรเงี้ยก็กลายเป็นรวม 60 เออ
อีกอันหนึ่ง เออก็กลายเป็นเกือบร้อยแล้วอะไรเงี้ยเออ
อ่ะอันนี้คือโดยเฉลี่ย
อืม
ของคนไทยที่เราทำผลสำรวจมา
แล้วของพี่มิวล่ะคะเป็นยังไง
เนื่องจากว่าพี่ก็ไปสอบรอบนี้มารอบแรกเหมือนกันแล้วพี่เคยสอบแบบ paper เมื่อนานมาแล้ว
อืม paper มา
แล้วพี่เป็นคนที่พี่ไม่ได้เรียนเนาะก็
พื้นฐานก็
ตีว่าความฉลาดเท่าเดิม
เออ
คะแนนเลขพี่ได้เต็ม
อันนี้มันแหงอยู่แล้ว
อยู่แล้ว อยู่แล้วทั้งแบบเก่าทั้งแบบใหม่เออแต่คะแนนอังกฤษน้องตอนที่เปิดคะแนนมาพี่ช็อกมาก
<laughs> ก็คือพื้นฐานแน่นเออ
พี่อยากจะยื่น BBA CU ขึ้นมาทันทีเลย คือตอน paper ไปสอบได้530
อืมแต่อันนี้เป็นแบบว่าไม่ได้เรียนเรื่อง
เออ
punctuation ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยอะ
ไม่รู้กฎอะไรเลยไปด้วยความรู้ที่มีอยู่
มอต้น
ม.ปลายได้ไหมฉันก็เรียนม.ปลายมาเออแต่เออ
เออเออแต่เขาไม่ได้รู้กฎอ่ะ
ไม่รู้กฎ
เราก็ไม่รู้เทคนิคไม่ได้เคยฟังอะไรพี่สอนอืม
ซึ่งกฎแอบสำคัญเนาะจริงๆ ถ้ารู้แล้วน่าจะทำได้เยอะเออ
อืม เออคือนางก็ฟังฟังมาแต่ไม่เคยท่องอ่ะ
ไม่เคยท่องไม่ได้ฝึก
อืม
แต่ตอนที่สอบ Digital Eng
คะแนนขึ้นเป็นร้อย
ได้670
อืมจาก530 ขึ้นเยอะมาก
530 ขึ้น 140
จริงๆตอนที่นางสอบเสร็จนางก็กลับมาเล่าให้ฟังว่าแบบเฮ้ยมันมีความรู้สึกว่าทำแบบได้แล้วทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ทำเหมือนกลางๆเหมือนประมาณว่าเหมือนแต่ละข้อจะตัด
เออ
choice ได้สองอันแล้วก็จะเหลือสองอันอะไรประมาณเนี้ย
เออเออเออคือเหมือนแบบมีความเง่าเง่าเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าคะแนนกลับขึ้นเป็นร้อยเลยและร้อยกว่าด้วยเยอะมาก
งงงนิดนึง 140อะ คือรู้สึกภูมิใจตัวเองมากว่าได้670
อืม แต่ว่าก็มีน้อง
อ่ะแต่ว่าอันนี้ก็มา จากที่คุยกับน้องๆหลายๆคนเนาะแล้วก็
อืม พี่มิวอาจจะ skill มากขึ้นหลังจากเรียนคอร์สพี่ไปแบบ
อาจจะ
ฟังฟังแว่วๆเข้าหูอะไรอย่างเงี้ย
คือก็รู้เทคนิคนิดหน่อยเช่นแบบต้องอ่านโจทย์ก่อนนะ
อืม ตรงไหนก่อนเออ
อ่าน choice อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
คือรู้ว่าถ้าเจอข้อแบบนี้ต้องทำประมาณไหนเพราะเคยผ่านมาบ้างอะ
คือเอาเป็นว่ารู้ว่ามีแนวคำถามแบบไหนบ้างไม่ใช่แบบไปเจอครั้งแรกทั้งหมด
อืมอืม แบงเออ
แต่คำศัพท์ก็คือ
เท่าเดิมเออ
สมองเท่ามปลาย <laughs> แต่ว่าจากที่คุยกับน้องๆเอาพูดถึงอังกฤษก่อนแล้วกันเนาะ
อืม
อังกฤษอะส่วนมากคือขึ้นกันถ้าเคยสอบแบบแล้ว
อืม แต่อาจจะขึ้นหลักสิบไม่จะขึ้นหลักร้อยก็มีบ้าง
เอ้ยมีน้องของเราหลายคนที่เรียนกับมิ้นท์อะก็คือขึ้น100แล้วก็100กว่าก็มีซึ่งคิดว่าอาจจะเป็นคนแบบพี่ก็คือ skill อาจจะเท่าเดิมหรือเก่งขึ้นมานิดนึงคะแนนมันก็จะค่อนข้าง
เออขึ้นหลักร้อยอืม อืม อืม อืม
up เยอะแต่ก็จะมีบางคนที่แบบว่า
อืม
up เหมือนกันแต่ว่ารู้สึกว่า up ไม่เยอะ
อืม
อันนี้ถ้าถามว่าเพราะอะไร
พี่มองว่าถ้ามันเป็นแบบคนที่พื้นฐานดีๆมาเออหรือแบบคือมาด้วยพื้นฐานเนอะใช่ปะคะแนนมันจะขึ้นเยอะเอ้ยเออ
ไม่รู้ อ่า อ่าอ่า แต่ถ้าสมมติว่าน้องแบบสมมติว่าศัพท์ก็ยังไม่แม่นไม่เป๊ะใช่ไหมอ่าน
อืม มันก็จะกลายเป็นไปผิดข้อที่ใครๆก็ไม่ได้ผิดกันอะไรอย่างเงี้ยถ้าคนที่พื้นฐานไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันจะกลายเป็นแบบถูกบ้างผิดบ้างแล้วแต่มั่วถูกมั่วผิดอะไรเงี้ยบางครั้งแบบเจอข้อแบบนี้ก็แบบอ่ะตอบไม่ได้ข้อนี้ก็คือพลาดไปเลยอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
มันก็เลยทำให้คะแนนมัน struggle struggle ขึ้นไม่เยอะหรือบางคนถ้าพื้นฐานไม่ดีจริงๆลงด้วยนะคะแนนลง
เออ บางทีแบบ คน
อืมมีนะ
คะแนนลงก็มีเหมือนกันจากที่ทำโพลแบบคนทั้งหมดมาแล้วก็อ๋ออย่างที่บอกว่าถ้าพื้นไม่ดีแต่รู้เทคนิคข้อสอบบ้างก็อาจจะขึ้นนิดนึงใช่ป่ะแต่มันก็จะเทียบไม่ได้กับคนที่แบบ
อืม มันช่วยเออ
พุ่ง
รู้เทคนิคแบบ
พุ่งเป็นร้อยอ่ะ
เออ ยิ่งถ้าพื้นฐานดีแล้วรู้เทคนิคข้อสอบพุ่งเป็นร้อยอัพ
เทียบกับแบบ
อืม
paper นะ
เออ
แล้วก็แต่ตอนนี้เนื่องจาก College Board เขายังไม่ออกอะไรออกมาเลยว่า
อืม
ผิดกี่ข้อตอนนี้ยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะเขาคือเมื่อก่อนจริงๆใน
อืม อืม
score report อ่ะจะบอกละเอียด
ชัดเจนมาก
ว่าแบบผิดกี่ข้ออะไรเงี้ยแต่นี่ก็คือผิดกี่ข้อก็ไม่รู้
เออ เขาเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่า <laughs> คิดคะแนนยังไง
มันเลยทำให้หลายคนมาถามแล้วพี่ยังไม่สามารถตอบน้องได้ว่าต้องผิดกี่ข้อถึงจะได้เท่านี้เพราะว่าตอนนี้พี่ก็ยังไม่รู้เลยว่าพี่ผิดกี่ข้อ
เออ เออ
เขาจะมีแค่แบบ คะแนนที่แบบว่า craft and structure ได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม
information and graphic อะไรหัวข้ออะไรเงี้ย
เออเออคือมีบอกสเกลมาให้แล้วก็เหมือนแบบเลื่อนให้เออ
มีบอกอันนั้นมาสเกล ใช่ พุ่งว่าแบบอันนี้เต็มอันนี้เท่านี้คือให้เรารู้ว่าเราอ่อนอะไรเราเก่งอะไรแต่เราก็ไม่รู้อยู่ดีว่าเราข้อไหนเราผิดอะไรไปอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ ที่เราผิดใช่ไหมอืมก็อาจจะต้องรอคนนิดนึงอันนี้มันรอบแรกที่สุดอะ
น้องมันเป็นรอบแรกเพราะฉะนั้น ก็อย่างที่บอกว่า
เผลอๆมันอาจจะเปลี่ยนแปลงในรอบถัดไป <laughs> เกณฑ์เกินอะไรอย่างงี้
ใช่ การที่เราคะแนนพุ่ง100กว่ารอบนี้มันไม่ได้แปลว่ารอบหน้าจะพุ่งเป็น100เหมือนกันเนาะ
อืม
อย่างที่บอกว่าเอาพื้นฐานให้แน่นดีที่สุด
เออแล้วสุดท้ายทุกคนพุ่งอ้าว การแข่งขันก็ fierce เลย competition fierce เลยอย่าไปตายใจว่าแบบโหขึ้นเป็นร้อยสบายแล้ว
ใช่ใช่ สมมุติว่าจากตอ นนี้ฉัน1,470 และสมมติว่า
เออทุกคน 1,500แล้วเลย
BBA ไม่ติดแล้ว
เออ
อย่าอันนี้ไม่ได้พูดให้ตื่นตกใจนะแต่ว่า
ให้เออแต่แค่ให้ไม่ชะล่าใจดีกว่าเอางี้
ใช่ใช่ ส่วนของเลข
อืม
ตอนออกมาปุ๊บเอาตอนพี่ก่อนละกันตอนพี่ออกมาปุ๊บพี่รู้เลยว่าน้องต้องทำไม่ได้แน่เลย
อืม มันจะมีข้อยากอยู่
เพราะว่าข้อยากที่ต้องใช้เวลาคิดเยอะคือถ้าให้เวลาคงทำได้แต่เนื่องจากเวลามันจำกัดไงก็คิดว่าแบบ
อืม อันนี้หมายถึงโมดูลสองถูกปะอืม
โมดูลสองโมดูลแรกอะง่ายมากมากแบบมากจริง
อืม
แล้วก็ตอนออกมาตั้งแต่ตอนนั้นอะก็มีน้องๆที่แบบรู้สึกว่าเลขยากถ้าได้โมดูลยากเนาะแต่บางคนก็แบบเฮ้ยเลขง่ายอะไรอ้ย่างเงี้ยก็
อืม อืม ทำได เออมีคนบอกเยอะมากว่าทำได้รู้สึกว่าทำได้มากๆแต่คะแนนลง
แต่เนี้ยพอมาดูคะแนนเนี้ยอังกฤษส่วนมากจะไปในทางขึ้นส่วนเลขอะส่วนมากจะไปในทางลง
อืม อืม
หรือเท่าเดิมถ้าน้องคะแนนเยอะอยู่แล้วถ้าดูจากน้องๆของที่เข้า
อืมอืม
bootcamp รอบ SAT March เนาะที่แบบพี่รู้คะแนนเขาแล้วพี่ก็รู้ว่าเขาเก่งแค่ไหนตอนที่เรียนในห้องอะคะแนนเขาจะขึ้นไม่ก็เท่าเดิมแต่จะไม่ตก
อื ม อืม อืม อืม
ซึ่งคิดว่าเป็นเพราะว่าพื้นฐานแน่น
พื้นฐานดีเด็กพูดแข่งรอบนี้ค่อนข้างเก่งเนาะอืม
คือน้องเขาต้องเข้าใจว่าเลขถ้าน้องพื้นฐานเป๊ะอะเจอโจทย์ยากแค่ไหนอะน้องทำได้เพราะน้องเอาไปประยุกต์ได้ไงแต่ถ้าน้องพื้นฐานไม่แน่นคือท่องมาแต่สูตรแต่ไม่รู้ว่าที่มาใช้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยพอไปเจอโจทย์ยากมันก็ตายอยู่เหมือนกัน
มันทำได้ เออ อืมประยุกต์ไม่ค่อยเป็นใช่ไหม ตายเลยอืมฉะนั้นคนที่ได้แบบ750 up ในทีม bootcamp เนี่ยก็คือเป็นคนที่พื้นฐานโอเค
คือเห็นตั้งแต่ในห้องแล้วด้วยว่าแบบ
อืมอาจจะมีผิดข้อนึงอาจได้790ผิดสองข้อ780อะไรเงี้ยมีบ้างแต่ว่าก็คือเหมือนกลายเป็นว่าเท่ากับรอบเก่าเพราะว่ามันก็คือผิดแค่ข้อสองข้อแล้วไม่เกินนี้แต่ว่า
ใช่ใช่ มีบ้างมีบ้าง แต่ว่าเห็นมีหลายคนมาบอกว่าเลขคะแนนลงเหมือนมีน้องที่แบบว่าเคยได้700กว่าตอน
เออมี
paper แต่ว่าพอมารอบเนี้ย
อืมอืม ได้600 กว่า
เลขได้ 600กว่าก็คือแบบลงเกือบ100ทั้งที่อังกฤษขึ้นเป็น100มันเลยทำให้คะแนนรวมอ่ะ
อืม เท่าเดิมใช่ไหม
มันแบบ ขึ้นหรือลงแค่น้อยกว่าที่หวังไว้อะไรอย่างเงี้ย
เออ แล้วน้องคนนี้พื้นฐานอะไรยังไงเขาเป็นยังไงอ่ะ
คือเขาไม่ได้เรียนเลข
อ๋อเขาไม่ได้เรียนเลขกับแกใช่ไหม
ใช่ฉันก็เลยไม่รู้ว่า
อืม
พื้นฐานเขาแม่นแค่ไหนแต่จริงๆ
อืมคือเขาเรียนอังกฤษแต่ว่าเขาไม่ได้เรียนเลขพี่มิวก็เลยไม่ได้เห็นตอนบูตแคมป์อืม
แต่ว่าจริงๆการที่เขาได้700กว่าตอนรอบ paper แปลว่าเขาก็น่าจะต้องมี skill ในระดับหนึ่งนะมันถึงจะได้ 700กว่ามันไม่ได้จะห่วยขนาดนั้น
เออเออ แต่แปลว่าพอเจอข้อยากจริงๆแล้วไม่ผ่านพวกนั้นเพราะพี่มิวกลับมาแล้วหน้าเห็นหน้าเสียเลยอะเหมือนแบบว่าเฮ้ยมันมีข้อยากที่แบบคิดว่าน้องต้องทำไม่ได้อยู่
คิดว่านะ คือคิดว่าหลายคนน่าจะทำไม่ทันเพราะว่ามันเป็นข้อที่ต้องใช้เวลาคิดเยอะ
หลายข้อเหมือนกัน เออ เออ
แล้วเลขมันไม่สวยน้องเข้าใจป่ะ
เออ
เวลามันเป็นข้อพิมพ์คำตอบแล้วมันเป็นทศนิยมหลายข้อมันก็ผิดปะวะเลขมันออกมาน่าเกลียดอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม เออ
ก็เลยคิดว่า
สุดท้ายพื้นฐานแบบวิธีการที่แบบน้องจะต้องประยุกต์เป็นอะไรอย่างเงี้ยเลยกลายเป็นจุด key สำคัญที่จะทำให้น้องได้700ปลายๆแต่ถ้าใครที่ยังไม่ผ่านจุดนั้นหรือพื้นฐานไม่แน่นมันจะกลายเป็นไต่คะแนนไปไม่ขึ้นแล้วเผลอๆคะแนนลงอีกต่างหากใช่ปะ
เหมือนคล้ายๆอังกฤษเลยแหละว่าเทคนิคข้อสอบอะหรือเทคนิคการใช้เครื่องคิดเลขอะ
อืมสำคัญ
Desmos บางคนกะจะใช้ Desmos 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 ทุกข้อเลย แต่แบบน้องพี่ไปสอบมาแล้ว
อืม
ข้อยากหลายข้อคือเขาก็คิดมาแล้วว่าน้องใช้เครื่องคิดเลข
ใช้ไม่ได้เหรอ
Desmos มันไม่ได้จะช่วยได้ทุกข้อเข้าใจใช่ปะ
อ๋อ
คือเราต้องมี skill ในการตีความวาดรูปอะไรอย่างเงี้ยออกมา
อืม
แล้วแนวใหม่อะ geometry หรืออะไรเงี้ย ไม่ค่อยให้รูปคือน้องต้องอ่านแล้วน้องต้อง
อืม
อ๋อ มันเป็นกล่องขนาดเท่านี้ มีน้ำอยู่ข้างในเท่านี้
ต้องวาด ใช่ไหมต้องวาดใช่ป่ะอืม
ใช่ใช่คือต้องวาดออกมาเองให้เห็นภาพแล้วค่อยทำต่อ
อืม โอเค ฉะนั้นใครที่รู้สึกว่าตัวเองคะแนนขึ้นหรือคะแนนลง ตอนนี้ก็อาจจะพออ๋ออ๋อนิดนึงว่าอ๋อมันเป็นเพราะอย่างนี้นี่เองสุดท้ายก็พื้นฐานเป็นตัวชี้ชะตาคะแนนของเราอยู่เหมือนกัน
แต่การไปสอบรอบแรกมันก็เหมือนไปวัดดวงด้วยนิดนึงอะเนาะเพราะเราไม่รู้อะไรเลย
จริง เออ
ถามว่าแนวข้อสอบตรงไหมกับที่ College Board ให้ฝึก เอาจริงๆก็รู้สึกว่าตรง
อืม
รู้สึกว่าตรงเอาอังกฤษก่อนแล้วกันนะก็เพราะว่าแนวมันก็คือเหมือนเดิมเป๊ะเลย มี punctuation มี
อืม
bullet มีตารางกราฟมาแล้วให้เติมศัพท์คือทุกอย่างเหมือนนั้นเป๊ะเลย
พี่ก็คุยกับน้องที่เขาตอนนั้นมา bootcamp แล้วพี่รู้ว่าคนเนี้ยเก่งเก่งอังกฤษเลยอ่ะคือเป็นคนอ่านออกทุกอย่างอะคือต้องการแค่เทคนิคข้อสอบอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
คือเขาก็กลับมาเล่าให้ฟังว่าแบบโมดูลสองอ่ะเขารู้สึกว่าเขาเจอแต่ข้อที่มันยากและต้องใช้เวลาคิดยาวๆ
อืม
ฉะนั้นมันก็จะเหมือนเลขเลยเนอะใช่ไหม
ใช่ทั้งเลขทั้งอังกฤษถ้าน้องได้โมดูลสองแบบยาก แต่ละข้อมันจะไม่เหมือนโมดูลหนึ่งที่อ่านแล้วก็ตอบเลยอ่านแล้วก็ตอบเลย
ใช่
แต่มันต้องแบบ
ต้องคิดเออ
คิด แล้ว
แล้วมันจะคนที่พื้นฐานไม่ดีจะไม่ผ่านข้อแบบนั้นชัวร์ๆเนอะใช่ป่ะเพราะว่าแบบแค่ตีความ
เหมือนมันต้องวิเคราะห์ด้วย แล้วต้องแปลด้วย
เออใช่ต้องใช้สมอง logic ต้องมาไม่ใช่ว่าภาษาอังกฤษดีแหละอย่างเดียวจะทำได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม เพราะฉะนั้นพื้นฐานก็เลยเป็นสิ่งที่เราพยายามเน้นย้ำว่าแบบมันสำคัญที่สุดนะพยายามเก็บพื้นก่อน
ต้องฝึกเยอะๆ อืม
ถ้าน้องมีเวลา
จริงใครจะไปคิดว่าแบบเอ้ย up ด้วยเทคนิคข้อสอบนิดเดียวเดี๋ยวก็ได้แล้วมันได้แค่บางคนที่พื้นฐานมัน
มัน up ได้แต่มันอาจจะ up ได้เท่านี้แล้วมันก็
จะตันใช
ตันแล้วไงแล้วรอบต่อไปถ้าดวงไม่ดี
่
มันก็ไม่ up มันก็ตก
ใช่ถูก
ไอ้พวกนี้มันก็เป็นเรื่องดวงแต่ถ้าน้องพื้นดีน้องทำได้แน่นอนไม่ว่าจะเจอข้อยากอะไร
อืม เออ
ถ้าพื้นดีก็เหลือแค่เก็บเทคนิคแล้วก็ฝึกเรื่องเวลา
อืม
แค่นั้นแหละ
อืม
อ้อเดี๋ยวจะมาบอกนิดนึงเพราะว่าเห็นตอนที่สอบพอคะแนนออกปุ๊บอะเห็นน้องหลายคนบอกว่าแบบรู้สึกว่าข้อตอนที่น้องทำใน Blue Book ที่เป็น practice test อะ ทำได้
ง่าย
ได้เลข780 ได้เต็มตลอด
อืม
แต่พอสอบจริงน้องได้แค่600กว่า
อืม
บางทีข้อในนี้มันอาจจะไม่ได้มีข้อยากเยอะขนาดนั้น
อ่าอ่าใช่ ตอนที่พี่ทำคอร์สกับพี่มิวอ่ะก็สังเกตเห็นเลยว่ามันมีเลเวลความยากแม้ว่าจะเป็นแนวคำถามเดียวกันแต่ความยากมันแบบมันต่างกันมากเออมันต่างตั้งแต่แบบอันนี้มองตอบได้แบบโคตรง่ายกับอันเนี้ยพี่เองอ่ะยังรู้สึกว่ายากเลยอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเราสอน
อืม มัน ไปได้ไกลนะ ต้องคิด ต้องคิด
SAT มาตั้งนานแล้วเนอะใช่ไหม
อืม
ฉะนั้นพี่รู้สึกว่าโอ้โห เขาออกข้อสอบเก่งเหมือนกันเนาะ
จริงจริง
มันท้าทายไปได้จนถึงคนที่แบบมีสมองก็ยังรู้สึกว่าท้าทายอ่ะ
จริงคือตอนฉันทำโมดูล2อะฉันสนุกเพราะว่าแบบโอ้มันยากดีนะเนี่ยฉันจะทำทันหรือเปล่าด้วยเวลาที่เหลืออยู่อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจ่ใช่ป่ะเออแต่ตอนทำโมดูล1เลขอะเบื่อมากเพราะว่าแบบ
เออเออ ใช อืม
รู้สึกว่าง่าย
อืมอืม
โอเคก็ เป็นรอบแรกเพราะฉะนั้นใครได้อะไรมาก็ให้ตั้งเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของตัวเองไว้ละกัน
ใครที่ยังได้คะแนนได้แบบไม่ดีบางคนโหรอบแรกหนูได้800อะไรเงี้ยไม่เป็นไรเราถือว่าเป็นธงแรกของเรา
ใช่เรายังมีโอกา
มันจะมี milestone ถัดไปนะคะ
ส พัฒนาไปได้อีกเยอะเลยถ้าน้องแบบไม่ได้อยู่ม.6 แล้วแต่ถ้าใครอยู่ม.6 ถือว่าตัวเองโชคร้ายก็แล้วกันที่ดันมาเจอรอบทดลองเป็นรอบสุดีท้ายที่เราจะยื่นคะแนนได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าน้องอยู่ม.4
เออ รอบเปลี่ยนพอด
ม.5 เริ่มเลยตอนนี้ทันแล้วก็
มีหลายรอบให้น้องเลือกสอบน้องก็อย่าไปตายใจรอเอารอบท้ายๆน้องคนหลายคนชอบเป็นอย่างเงี้ยเหมือนเตรียมตัวให้ดีก่อนแล้วค่อยไปสอบ2รอบสุดท้ายแล้วสุดท้ายอีกรอบนึงโดน
ใช่
cancel อีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยเนอะใช่ปะมันจะมีปัญหาอะไรมาเยอะแยะที่แบบเราบางทีเราควบคุมไม่ค่อยได้
เออ เออมันเป็นเรื่องของภายนอกอะเราทำอะไรไม่ได้
หรือแบบมีคนที่แบบโหตั้งใจสอบมากสุดท้ายวันก่อนหน้านั้นท้องเสียไม่ได้ไปสอบก็มีเจอเยอะหลายๆคนที่มีปัญหาฉะนั้นก็เตรียมตัวให้ดีตั้งแต่กลางปีหรือต้นปีถ้าเป็นไปได้
เพราะว่าอย่างตอนเนี้ยเขาก็เปิดพฤษภามิถุนาสอบได้แล้วแต่รอบมีคนหลายคนถามว่ารอบปลายปีมีไหมมีแน่นอนมีหลายรอบด้วยแต่เขายังไม่เปิดรับสมัคร
อืม อืม อืม
ก็สมัครเท่าที่มีไปก่อนไปลองดูเลยน้องเพราะว่าเห็นป่ะคนที่ฝึกในแอปกับคนที่ไปสอบจริงมันต่างกันมาก
อืม อืม
ผลคะแนนน้องอย่าคิดว่าทำแค่นี้แล้วเดี๋ยวไปเอาดูของจริง
แต่อันนี้มันเป็นอะไรที่พี่เห็น pattern มาค่อนข้างเยอะเหมือนคือคนที่ส่วนใหญ่พื้นฐานไม่ค่อยดีอ่ะเขาจะเป็นคนมองโลกในแง่ดีเว้ย
โอเค
จะเป็นคนที่มองว่าแบบเฮ้ยทำได้หรืออะไรคือจะมองเห็นในสิ่งที่ตัวเองทำได้แต่คนที่แบบเก่งส่วนใหญ่จะเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายว่าแบบเฮ้ยมันทำไม่ได้แน่เลยแบบเครียดอะไรอย่างเงี้ยเนาะฉะนั้นเราก็ปรับทัศนคติให้มันอยู่ในทางสายกลาง
เออ เออ สายกลางสายกลาง
<laughs> ไม่ต้องเครียดเกินไป
คือเราอาจจะ ใช่
แต่ว่าก็ต้องไม่ชะล่าใจอะไรอย่างเงี้ย
เออ พยายามคิดแล้วกันว่าแบบค่าคณะที่น้องอยากเข้าการแข่งขันมันสูงอ่ะมันยังไงมันก็ต้องอัพเยอะเนาะ
อืม
โอเคก็อย่างที่บอกเนาะม.4 ม.5 เริ่มเตรียมตัวเถอะเพราะว่าถ้าพื้นฐานดีไม่ว่าน้องจะไปเจ
พื้นฐาน
อยาก
มันต้องปูตอนม.4 ม.5 เนาะจะไปปูตอนม.6 มันก็หล่นแล้วอะ
เอ้ยแต่ถ้าสมมติว่าน้องม.6 ปีเนี้ยแล้วตอนนี้มันยังต้นต้นกลางกลางปีอ่ะ
ก็ยังพอไหว
มันยังทันถ้าน้องเก็บพื้นฐานอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้ามีเวลานะ เอาพื้นฐานให้แน่นอาจจะคะแนนไปได้ไกลกว่าไปเก็บแค่เทคนิคข้อสอบ ก็
ก็
ขอแนะนำไว้แบบนี้ก็แล้วกันสำหรับคนที่อยากได้คะแนนเยอะๆ
เห็นไปในทางนั้นถ้ายิ่งใครอยากจะเข้าคณะคะแนนสูงๆยังไงเราก็ทิ้งพื้นฐานไม่ได้
โอเคก็ประมาณนี้สำหรับ
สู้ๆ ขอให้ทำคะแนนได้ดีจนถึงคณะในฝันนะจ๊ะแล้วถ้าใครยังทำไม่ดี
คะแนนรอบแรก เย้
there's room for improvement จะบอกเสมอ เนาะ
And there are costs from InterBoosters
<laughs> There are courses from InterBoosters นะคะ
โอเค ลองดูแล้วกันนะจ๊ะบ๊ายบาย
สู้ๆบ๊ายบาย